พี่น้องครับ อันนี้ครูเสือนอนกินจากอาจารย์ฤาษีอ้นเทพมุนีดาบสครับ เพิ่นให้บักมี่น้อยมา ให้เป็นที่พึ่งทางจิตทางใจในการหาเงินหาคำ ว่าซั่นว่า ขอเพิ่น มื้อนี้ผมขอแล้วครับ ของานขอเงินได้ครับ แก้บนด้วยของหวานสี่อย่างและก็น้ำครับ ห้ามน้ำแดง ว่าซั่นว่า ที่นี่แก้บนเพิ่นแล้วก็สิจุดธูปขอลาวพัฒนากับฮานอยเพิ่นมื้อนี้เด้อ นี่ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ โปรดเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิให้เลขธูปตัวใดครับ เอาพี่น้อง มันๆ ครับ ครับ เลขธูปครูเสือนอนกินนะครับ 382 พี่น้อง 382 3 กับ 8 เป็นตัวเดียวกันครับ 2 มานี่ 2 เป็นตัวใด 2 อาจจะเป็นเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ เอา จะไปจับคู่เบิ่งครับ 382 ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ลุ้นลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยประจำมื้อนี้เด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ